สวัสดีครับ นี่คือ YouTube Channel PURE Studio นะครับ ก็ห่างหายไปนานมากครับสำหรับโปรแกรม FL studio ในคลิปนี้เรามาดูวิธีการทำ Parallel กันนะครับ ซึ่งผมต้องสารภาพก่อนนะครับว่าผมเองก็ไม่ได้เชี่ยวชาญในการใช้เทคนิคนี้สักเท่าไหร่นะครับ แต่ผมอยากจะให้ ท่านอื่นๆนะครับที่ท่าน มีความคิดสร้างสรรค์หรือว่ามีความเชี่ยวชาญในการใช้กับโปรแกรมอื่นมาแล้ว และพอมาจับ FL studio ท่านหาไม่เจอว่าจะต้องไปทำอะไรตรงไหนนะครับ ซึ่งหน้าตาโปรแกรมมันก็อาจจะแตกต่างจากโปรแกรมอื่นๆนะครับ ซึ่ง Parallel เนี่ยนะครับ คร่าวๆเลยก็คือถ้าทำกับเสียงกลองเนี่ยมันจะทำให้เสียงกลองมีมิติมีความใหญ่มากขึ้นนะครับ เป็นการนำสองบุคลิกเสียงมาไว้ด้วยกันนะครับ ซึ่ง ผมจะอธิบายให้ฟังเนี่ยไม่รู้จะอธิบายยังไงนะครับ เอาเป็นว่า ทำให้ดูเลยก็แล้วกันนะครับ ว่ามันเริ่มต้นยังไงพอทำไปแล้ว มันเกิดผลลัพธ์อย่างไรนะครับ อันดับแรกนะครับ อ้าวเกือบลืมบอกว่าจะทำกับเสียงอะไร ในวันนี้ผมทำกับเสียงเบสดรัม เสียงเดียวนะครับทำกับเสียงเดียว บางท่านเนี่ยท่านอาจจะทำ กับเสียงกลองที่รวมกัน แล้วทุกชิ้น ก็ได้นะครับ ก็เห็นบางท่านทำอยู่นะครับ คือเสียงกลองที่รวมทั้งหมดแล้วมาทำ Parallel นะครับ หรือจะทำแค่ บางชิ้นแบบนี้ ก็ได้ก็แล้วแต่ความต้องการนะครับ แต่เพื่อความฟังง่ายนะครับ เอา นี่แหละชิ้นเดียวแล้วก็ไม่หนักเครื่องด้วยนะครับ เพราะว่า ในตอนที่สาธิตเนี่ยผมใช้โปรแกรมหลายโปรแกรมซ้อนกันนะครับ เดี๋ยวถ้าใส่อะไรเยอะมันอาจจะกระตุกนะครับ อันดับแรกนะครับ เรานำเสียงเข้ามาแล้วเราก็ยิงไปในช่องสัญญาณที่เราต้องการนะครับ ก็คือดับเบิลคลิกก่อนนะครับ แล้วก็เลือกช่อง track นี่ครับ ผมจะให้อยู่ที่ track ที่ 1 นะครับ ผมก็ดันขึ้นไป เสียงนี้ก็จะไปอยู่ในมิกเซอร์ใน track ที่ 1 แล้ว ซึ่งผมตั้งชื่อเอาไว้เรียบร้อยแล้วนะครับ BD Bass Drum นะครับ เสียงก็เป็นแบบนี้ครับ นี่คือเสียงที่ ขอโทษทีลืมโยงมานะครับ นี่เป็นเสียงเดิมๆที่ยังไม่ได้ทำอะไรเลยนะครับ ผมไม่ได้ EQ ไม่ได้ Compress เลยนะครับ จริงๆ ถ้าจะ mix นะครับ มันก็ต้องมีการ EQ มี Compress นะครับ แต่คราวนี้ผมจะสาธิตเฉยๆ ก็จะไม่ได้ทำอะไรกับเสียงต้นฉบับนะครับ ก็ปล่อยให้เป็นเสียงแบบนี้ครับ คราวนี้ผมสร้างขึ้นมาอีก1 track นะครับ ผมตั้งชื่อว่า Parallel นะครับ ตรงนี้แหละครับที่เราจะไปทำให้ มันเกิดอีกหนึ่งบุคลิกเสียงนะครับ โดยเอาสัญญาณมาจากตัวช่องที่1เนี่ยนะครับ ที่มันเป็นเสียง เบสดรัมนะครับเบสดรัมหรือว่าเสียงกระเดื่องนี่แหละ วิธีการก็คือคลิกที่ช่องสัญญาณที่เราจะเอาไปใช้นะครับ มันจะมีเส้นโยงแบบนี้นะครับ ตอนนี้เส้นเนี่ยโยงไปที่ Master นะครับ ผมจะโยงไปอีกที่หนึ่งนะครับ ก็คือตรงที่สร้างขึ้นมาใหม่ที่เป็นช่องที่2เนี่ยนะครับ จริงๆเราจะโยงไปกี่ช่องก็ได้นะครับ ตามที่เราต้องการ มันก็จะมีเสียงเข้ามาในช่องที่2แล้วนะครับ เราอยากให้มันเข้าเยอะหรือเข้าน้อยก็สามารถผ่อนหรือเร่ง volume ตรงนี้ได้นะครับ เพื่อที่จะให้ฟังง่ายในตอนทำ Parallel นะครับ ผมจะเอาเสียงที่โยงไปที่ Master เนี่ยออกก่อนนะครับเอาออกไปแล้วนะครับ ตอนนี้เสียงมันก็ยังเหมือนเดิมนะครับ เราต้องไปทำอะไรบางอย่าง นั่นคือใส่คอมเพรสเซอร์เข้าไปนะครับ เราก็มาที่สล็อตนะครับ หาตัวปลั๊กอินที่เป็นคอมเพรสเซอร์นะครับ บางคนอาจจะซื้อมาโหลดมาเพิ่มก็ได้ หรือว่าใช้เดิมๆแบบนี้ก็ได้นะครับ ผมใช้เดิมๆนะครับ คือ Fruity Compressor หลักการทำ Parallel เนี่ยนะครับ ก็คือช่องนี้นะครับ ช่องที่เราสร้างขึ้นมาใหม่เนี่ย เราจะกดเสียงลงไปให้หนักๆเลยนะครับ กดลงไปให้หนักเลยให้มันมีบุคลิกที่แตกต่างไปนะครับ Attack อะไรอย่างเงี้ยนะครับ เราก็ไปตั้งตามความเหมาะสมนะครับลองฟังดูนะครับ เดี๋ยวผมจะค่อยๆกดลงไป แรกมาก็เป็นแบบนี้นะครับเดี๋ยวเราลองมาเปรียบเทียบกับตอนที่ยังไม่ใส่กับตอนที่ใส่นะครับ เอายังไม่ใส่ สังเกตสีเขียวๆตรงนี้นะครับ ถ้าไฟเขียวขึ้นเนี่ยคือใส่นะครับ ถ้าไม่มีไฟเขียวคือไม่ได้ใส่นะครับ นี่คือไม่ได้ใส่นะครับ พอใส่คอมเพรสเซอร์กดหนักๆเข้าไปเสียงเป็นแบบนี้ คราวนี้ครับเราจะทำการผสมผสานกันนะครับ ระหว่างเสียงตอนที่ใส่แล้วกับเสียงที่ยังไม่ใส่เนี่ย ให้มันมีทั้งสองเสียงเลยครับ กลับมาที่ตรงนี้ครับที่ช่อง BD เนี่ยนะครับ แล้วก็มาโยงเส้นไปที่ Master เหมือนเดิมนะครับ หรือใครที่โยงไปที่แทร็กอื่นก็ได้นะครับ แต่ในการสาธิตเนี่ยเอาความง่ายเข้าว่านะครับ ก็โยงมาที่ Master เลยนะครับ ตอนแรกเนี่ยนะครับผมจะลด volume ที่เป็น Parallel เนี่ยลงไปให้หมดก่อนนะครับ แล้วก็จะค่อยๆผสมกันเข้าไป ลองฟังนะครับ นี่คือยังไม่ได้ผสมนะครับ เดี๋ยวค่อยๆใส่เข้าไป สังเกตไหมครับ จะมีมิติบางอย่างเกิดขึ้นมานะครับ ซึ่งจะแตกต่างจากการที่เรากดลงไปหนักๆอย่างเดียวนะครับ แล้วก็แตกต่างจากการที่เราไม่ใส่อะไรเลยนะครับ มันคือการเอา2อย่าง 2 บุคลิกมารวมกันนะครับ ลองไปทำกันดูนะครับสำหรับใครที่ทำแล้วได้ผลเป็นอย่างไร หรือว่าบางท่านอาจจะใช้อย่างเชี่ยวชาญแล้ว จะแบ่งปันเพิ่มเติมอะไรก็มาคอมเมนต์บอกกันได้ที่ใต้คลิปนี้นะครับ อยากให้ทำเกี่ยวกับเรื่องอะไรในโปรแกรม FL Studio ก็คอมเมนต์มาได้นะครับสำหรับคลิปนี้ก็ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชม แล้วพบกันในคลิปต่อไปครับ สวัสดีครับ